หนักขึ้นแรงขึ้นพื้นที่สีแดง สิบหก จังหวัด ฝนตกหนักมากวันนี้สีเหลืองอีก ยี่สิบแปด จังหวัด พายุขนุนเคลื่อนแล้วขณะนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมาก พื้นที่สีเหลืองพื้นที่สีแดง ที่จะเพิ่มลักษณะของการตก ปริมาณของการตกและพื้นที่ของการตกขึ้นอีกนะครับรวมถึงในด้านของเปอร์เซ็นต์ของการตกในแต่ละภาคในแต่ละจังหวัด รวมถึงในด้านของเส้นทางของพายุขนุนในขณะนี้เคลื่อนตัวไปถึงไหนแล้ว และในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น พื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบกันบ้าง รวมถึงประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา พื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของการประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกนาฬิกาของวันนี้จนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากพื้นที่สีแดง บริเวณจังหวัดจันทบุรี ตราด ระนอง พังงา แม่ฮ่องสอน ตราด เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนมส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ เลย หนองบัวลำพู ขอนแก่น มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครนายก ปราจีนบุรี อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ชลบุรี ระยอง ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก จากประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกนาฬิกาของวันนี้จนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ซึ่งสาเหตุและปัจจัยของฝนที่ทำให้มีเข้ามา ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามานะครับ จากกรมอุตุนิยมวิทยาได้กล่าวเอาไว้ว่าร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือทางตอนบน และประเทศลาวทางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามทางตอนบนและอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย กรมอุตุจึงออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่สี่ แจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบนดังนั้นนะครับลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมถึงระวังอันตรายในการสัญจรผ่าน บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากวันนี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนือ บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ขอนแก่น ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางอุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออกนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วน หนึ่งถึงสาม สิงหาคม ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และนครปฐม ภาคตะวันออกบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ในการนี้นะครับจะทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนและอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรงคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร อันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน ชาวเรือเรือเล็กทะเลอันดามันทางตอนบนและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งตั้งแต่ในวันนี้ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุจะออกประกาศฉบับต่อไป สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ส่วนในด้านของพายุขนุนในขณะนี้ พิกัดอยู่ที่ละติจูด ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสอง องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งพายุลูกนี้มีศูนย์กลางอยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตก ซึ่งนะครับกำลังเปลี่ยนทิศทางคาดว่าจะเคลื่อนตัวไปทางประเทศญี่ปุ่น ไม่ได้มีทิศทางเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศจีน และออกห่างจากประเทศไทยนะครับ จึงไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยแต่อย่างใด ส่วนฝนที่เกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยในช่วงนี้นะครับ สาเหตุเนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยรวมถึงอ่าวไทย และมีร่องมรสุมนะครับกำลังปานกลาง ที่พาดลงมาผ่านบริเวณภาคเหนือทางตอนบนของประเทศไทย โยงมาสู่บริเวณประเทศลาวทางตอนบน โยงเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งเวียดนามทางตอนบน รวมถึงอ่าวตังเกียนะครับจึงดึงฝนดึงลมดึงเมฆให้เคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่องมรสุม ดังนั้นประเทศไทยจึงมีฝนเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักบางแห่ง และหนักมากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ส่วนคลื่นลมทะเลจะมีกำลังแรงขึ้นพยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในวันนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ และตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ ขอนแก่น อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณอุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศา สูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่กระบี่ขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร และตั้งแต่ตรังลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวจากต่างประเทศกันนะครับ จากเวิลด์ฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ จีน พายุทกสุรี ในภาพเป็นเมืองฝูโจว มณฑลฝูเจี้ยน พายุใต้ฝุ่นทกสุรีพัดถล่มในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ทำให้เกิดน้ำท่วมหนักในหลายพื้นที่ ต่อมา สามสิบ กรกฎาคม ทางการจีนได้ออกประกาศแจ้งเตือนระดับสีส้มสำหรับกระแสน้ำป่าจากภูเขาในพื้นที่บางส่วนของปักกิ่ง เหอเป่ย และซานซี ตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาของวันเสาร์ จนถึง ยี่สิบนาฬิกาของวันอาทิตย์ และเตือนพื้นที่สีแดง ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ในปี สองพันยี่สิบสาม คาดว่าจีนจะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหนักที่สุดในอีกปี ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิลด์ฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ ส่วนที่เกาหลีใต้ เตือนภัยอากาศร้อน โรคลมแดด หนึ่งอาทิตย์ เสียชีวิต สิบเอ็ด ราย ล่าสุด ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สี่ ราย และ สามสิบ กรกฎาคม สอง ราย ส่วนมากเป็นผู้สูงวัยทำงานในฟาร์ม อุณหภูมิ สามสิบห้า องศา สูงติดต่อกันหลายวัน นอกจากป่วยแล้ว ผู้คนยังแย่งกันเปิดเครื่องปรับอากาศ ทำให้ไฟดับในหลายเขต ไฟฟ้าไม่เพียงพอ สถิติของผู้ป่วยเข้ารับการรักษาฉุกเฉินโรคลมแดด เฉพาะวันที่ ยี่สิบสาม มีผู้ป่วยโรคร้อน สี่ ราย ยี่สิบหก มี สี่สิบหก ราย และวันที่ ยี่สิบเก้า มี เจ็ดสิบสาม ราย อีกประเทศคือประเทศญี่ปุ่น มีปัญหาความร้อนสูงและมีผู้ป่วยโรคลมแดดหลายคนนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิลด์ฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ